นี่รอยฉี่ใครเนี่ยฮะ ฮะ บอกกี่ครั้งแล้ว บอกกี่ครั้งว่าพรมเช็ดเท้าเนี่ยห้ามมาฉี่ ฮะ บอกกี่ครั้งแล้ว ที่ฉี่ก็ซื้อมาให้ทำไมไม่ฉี่ ฮะ ทำไมไม่ฉี่ อยากโดนตีใช่ไหมเนี่ย หืม มันใช่ที่ฉี่ไหมนะมันเป็นที่เช็ดเท้านะรู้เรื่องหรือเปล่า บอกกี่ครั้งแล้ว บอกกี่ครั้ง ฮะ ต้องให้พูดตลอดเลยไง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ตีทีดีไหมเอาไหม ฮะเอาไหมเอาไหม ใช่ที่ฉี่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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  มึนตลอดพอดุหน่อยทำหน้ามึนตลอด ไม่ต้องทำหน้าแบ๊วหรอกมันนี่ เคยสำนึกไหมเนี่ย ฮะ บ่นทุกวันเนี่ยเคยสำนึกบ้างไหม บ่นจนกูเหนื่อยแล้วเนี่ย ฮะ อย่ามาทำหน้ามึนใส่ไม่ชอบ รู้ทุกอย่างแหละมึงอะแกล้งไปงั้นน่ะ ทำเป็นไม่รู้รู้หมด รู้ดีด้วยมึงอะเป็นคนที่รู้ดีด้วย อย่ามาทำหน้าล้อเลียนขอร้อง กวนจริงมึงฮะ รู้ทุกอย่าง มึงอะรู้ทุกอย่างจะบอกไว้เลย มึงไม่ต้องมาทำหน้าล้อเลียนกูยัง มึงนี่เป็นคนสติน กูดูมึงอยู่วะเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยฮะ เนี่ยยังหันหน้ามาฟังก่อน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ